เฮ้ยข้างๆเรามีตัวนะครับผม สวยได้ AK มา ไปยิงกันละ มีตัวอยู่ในบ้านเขียวนะ โอ้โหข่าวเตอร์เลยวะ เฮ้ย เดี๋ยวนี่เจอโผล่มา นี่ไงนี่ไงโผล่มาดิ ในบ้านเขียวตัวหนึ่งนะ อย่าโผล่อย่าโผล่แค่นี้บอกแค่นี้แหละโผล่หัว นี่ไงครับนี่ไงครับ อุ้ยเอาเกินว่ะ มาดีมาดี2คิวละ
Double kill.
ไอ้แดง ข้างหน้าเรามีตัวนะครับผม ผมวิ่งตามมาตั้งแต่พีกอะ รอลอยอยู่ ดาวหนึ่ง นี่ไงดาวสองเฮ้ยโลพีเอาจัดแล้วแดงๆซ้ำไปนะครับผม
Triple kill. Quadra kill.
สุดเกิน เฮ้ยเพิ่งฟาร์มของเสร็จน่าจะตีเดียวกัน ตั้งให้วอลก่อนนะครับผมไม่วัดนะอย่าดาว เฮ้ย หาที่หลบก่อนนะ ก็ปาระเบิดทะลุไอวอลพังไอวอล นี่ถ้าผมไม่เปิดผมก็กลัวตาย มาดิมาดิ เมื่อกี้อย่างหาอะไรจะเปิดก็ไม่เปิด แต่กลัวตายไงตามไปก่อนนะ
Dominating.
เราไม่ประมาทนะครับผม มาดิมาดิมาดิ
Unstoppable.
ตีเดียวกันนะตีกับตีเมื่อกี้ เพราะว่าเขาเหลือ2ตัวนะแล้วก็ตายเลย ฟาร์มของกันนะครับผม ก็กราบสวัสดีคนดูด้วยครับผมวันนี้พบกับผมโลเพเช่นเคยนะ <laughs> เพิ่งเปิดคลิป เฮ้ย เพื่อนโดนนะครับผม ดาวหนึ่ง อีกตัวอยู่ไหนวะ ชุบกันชุบตัวเองพูดผิด นี่ไงดาวไปดิ ไม่ให้ชุบครับ
Rampage.
เอาอีกตัวอยู่ไหนวะ
Killing spree.
หลุดเหรอ มายืนหลบหลังต้นไม้ผมก็มองไม่เห็นน่าจะหลุดนะ ไม่น่าก็ยืนตามของเพลิน เพื่อนดาวเรายังไม่รู้ตัวอีก
Nope.
เฮ้ย ข้างหน้าเพื่อนมีตัวนะครับผม ตรงไหนว่า นี่ให้แดงๆให้แดงๆเอาเกินไหวโลพี
Killing spree!
แดงทุกตัว โอเคนะเพื่อนเราตายคนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกัน เหรียญ 4,500 คิดดูเอา ชุบได้เป็น10 ครั้งอะ
Nope.
ชุบเพื่อนก่อนนะครับผม เดี๋ยวกับเพื่อนเรามีตัวแล้วนะ กี่ตัววะน่ะ เฮ้ย เพื่อนดาวอะชุบได้ปะเพื่อน เดี๋ยวผมยิงให้ไปชุบเลยผมเล่นให้ เอา ไหนบอลมีตัวเหรอ เออไหนบอลมีตัวครับผม ดาว ข้างบนตัวหนึ่ง
Killing spree!
อ้าวไม่มีบอลเหรอ เอ้าอะไรของเขาวะ นึกว่าไม่มีบอลไม่ตั้งแต่ตอนแรก ถ้าผมยิงเข้าหัวสักเม็ดหนึ่งตายแล้วเมื่อกี้แต่ยิงไม่โดน เอา ไอ้นี่เล่นลิ้น อุ้ยจะตาย มาดิมาดิ
Killing spree!
เล่นเหลี่ยมมาดิ เล่นเหลี่ยมเล่นเชิง เพื่อนเราดาวกันละ เพิ่งชุบมาเมื่อกี้ เพิ่งชุบมาเมื่อกี้2 คน มีตัวในบ้านตัวหนึ่งนะครับผม จะดาวแล้ว มาดิมาดิ
Killing spree!
ชุบเพื่อนก่อนนะ โอ้ยวอเยอะจัดว่ะศพเพื่อนปะเนี่ย ไม่สนศพใครเก็บอย่างเดียว
Nope.
เฮ้ยมีตัวมาทุกคน ผมได้ยินเสียงเท้านะฝั่งนู้น เฮ้ยเขาวิ่งอ้อมมาละ นี่ไง โอ้ล็อกตัวหลังมี2ตัวด้วย ดาวหนึ่ง เอ้าอีกตัวไปไหนวะ
Killing spree!
เฮ้ย เอาหายตัวได้แปลกๆละ บ้านหลังนี้หรือเปล่าวะ เอ้า ใช่เหรอเขาวิ่งเร็วจังวะ หายเลย แต่เมื่อกี้มีข้างบนมีตัวยิงกันนะครับผม เฮ้ย มีเสียงเท้า วิ่งเข้าบ้านไม้นี่ไง
Killing spree.
นี่ตายเลยตัวสุดท้ายของตี้ เจอกันหน้าล็อบบี้ครับเพื่อน เล่นซองชาร์จดีกว่า ถ้าผมเล่นแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับผม ผมเพิ่งกลับมาเล่นเกมนะ น่าจะอยู่ซองชาร์จ ชอบปล่อยแบบแม่ง โผล่มาดิ ข้างบนก็มีนะ เขายิงกันอยู่นะครับผม ปล่อยเขายิงไปก่อน นี่ไง นี่ไง ไอ้นี่ชอบปล่อย
Killing spree.
เฮ้ย 15 คิวแล้วป่ะ ข้างบนยิงกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปปล่อยกัน โอ้โห โอ้โห ไม่โดนหัวเลย โอ้โห แล้วไอ้นี่ชาร์จ เรากูเล่นซองชาร์จอยู่ด้วย ตอนนี้ นั่นไง <laughs> กูว่าละ เฮ้ย อย่าโลก เฮ้ย เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน ฮัลโหล สอนด่วน สอนด่วน โอ้โห อีแค่ซองชาร์จยิงไม่เป็นเลยเนี่ย สวย ข้างหน้าเราตัวท้ายนะ มาดิ ไอ้เชี่ยโลพีซองชาร์จตึงๆ เดี๋ยวผมขอเวลาไปฝึกซองชาร์จก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมมาแก้มือใหม่ คลิปหน้านะ เดี๋ยวเจอกันซองชาร์จทั้งเกม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย